ผลของการพิจารณาเห็นโทษในธรรมอันเป็นที่ตั้งแห่งสังโยชน์ ภิกขุทั้งหลายธรรมสองอย่างนี้สองอย่างเป็นอย่างไร คือการเห็นอัสสาทะเนืองๆในธรรมทั้งหลายอันเป็นที่ตั้งแห่งสังโยชน์ และการเห็นอาทีนวะเนืองๆในธรรมทั้งหลายอันเป็นที่ตั้งแห่งสังโยชน์ ภิกขุทั้งหลายบุคคลผู้เห็นอัสสาทะเนืองๆในธรรมทั้งหลายอันเป็นที่ตั้งแห่งสังโยชน์อยู่ย่อมละราคะไม่ได้ ย่อมละโทสะไม่ได้ ย่อมละโมหะไม่ได้ เรากล่าวว่า บุคคลยังละราคะไม่ได้ยังละโทสะไม่ได้ยังละโมหะไม่ได้แล้วย่อมไม่พ้นจากชาติชรา มรณะโสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัสและอุปายาสะ ย่อมไม่พ้นไปจากทุกข์ ภิกขุทั้งหลายบุคคลผู้เห็นอาทินวะเนืองๆในธรรมทั้งหลายอันเป็นที่ตั้งแห่งสังโยชน์อยู่ย่อมละราคะได้ ย่อมละโทสะได้ย่อมละโมหะได้ เรากล่าวว่าบุคคลผู้ละราคะละโทสะละโมหะได้แล้วย่อมพ้นจากชาติชรา มรณะโสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัสและอุปายาสะ ย่อมพ้นจากทุกข์ได้ ภิกขุทั้งหลายเหล่านี้แลธรรมสองอย่าง